เดี๋ยวช่วงนี้นะครับมาดูเรื่องของบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชานะครับไปดูในสี่พื้นที่ภาคอีสานซึ่งอยู่ในติดพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้เคยมีการปะทะกันนะครับจนถึงวินาทีนี้จนถึงตอนนี้นะครับชาวบ้านก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่วางใจในสถานการณ์นะครับความไม่แน่นอนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านมองว่ายังคงสูงอยู่นะครับจะไปทำงานทำไร่ทำนาเองก็ก็กลัวจะไปจะไปเจอกับระเบิดที่ตกค้างอยู่ผวากันไปทุกบ้านนะครับคือหลายคนบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงดังนิดๆหน่อยๆเนี่ย ผวาตื่นเลยกลัวว่าจะเป็น ระเบิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าทำมาหากิน ก็ยากลำบากรายจ่ายก็มีเหมือนเดิมแต่ว่ารายรับเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็อยากขอรัฐบาลขอภาครัฐนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะมีการเยียวยาเพิ่มเติมอาจจะครอบคลุมทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำ ค่าไฟเพิ่มเติมเนี่ยเป็นไปได้ไหมหรือว่ากระทั่งถ้าเกิดว่าไปถึงเรื่องของทุนการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ขออภัยครับในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับกัมพูชาที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยเป็นไปเป็นไปได้ไหมนะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้ชาวบ้านต้องการมากที่สุดคือเรื่องของความมั่นใจ
กัมพูชาค่ะ
ในความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่นะครับ วันนี้ทีมข่าว เอ็น บี ที ของเรานะครับลงพื้นที่ไปหลายพื้นที่เลยนะครับของพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชานะครับซึ่งตกเข้ามาที่กลางหมู่บ้านเหตุการณ์ก็วันที่ปะทะกันนะครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสี่รายด้วยกันนะครับ ลูกชายของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าว่าวันเกิดเหตุนะครับทุกคนที่บ้านเนี่ยเตรียมตัวอพยพออกจากพื้นที่แล้วก็พาลูกพาหลานเนี่ยออกไปก่อนส่วนพ่อกับคุณแม่เนี่ยตามไปทีหลังเนื่องจากว่าแม่เนี่ยป่วยติดเตียงนะครับเคลื่อนย้ายลำบากแล้วก็ระหว่างเคลื่อนย้ายเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยระเบิดตกลงมาที่บ้านพอดีนะครับ ทำให้คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตทันทีส่วนคุณพ่อบาดเจ็บสาหัสนะครับ แขนขาขาดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรักษาตัวยังต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดลูกชายเนี่ยบอกว่าอาการคุณพ่อเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ
อืม
แล้วก็แม้เหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้ยังผวากลางคืนก็นอนสะดุ้งกันทุกคืนนะครับจะไปทำไร่ทำนาเองก็ไม่กล้ากลัวว่าที่ไร่ที่นาเองเนี่ยจะเจอระเบิดที่ตกค้างอยู่ ส่วนเรื่องใหญ่เรื่องของการเยียวยาครอบครัวนะครับเบื้องต้นเนี่ยครอบครัวได้รับมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ ทางครอบครัวเองก็มองว่าอาจจะยังไม่เต็มที่นักนะครับเพราะบ้านเนี่ยพังเสียหายแล้วก็เตรียมที่จะสร้างใหม่ภาครัฐเนี่ยมอบให้อุปกรณ์สร้างบ้าน แต่ว่า ต้องหาช่างเองนะครับแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยก็อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ช่วยเหลือเยียวยาครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
มันอยู่ลำบาก อืม จะทำอะไรก็ลำบาก อืม กลางคืนก็นอน อืมนอนก็ไม่ เต็มอิ่ม อืม กลางวันจะไปทำงานก็ อืม ผวา ตื่นทุกวัน อืม กลัวว่าจะมาเมื่อไหร่อีก อืม ที่ไหนที่ไหนก็ไม่กล้าไป กลัวจะไปเจอลูกที่มันไม่แตกเนี่ยหน่วยงานของรัฐนี่เยียวยาพวก ที่บาดเจ็บ อืม ที่พ่อเรานี่อยู่อุบลเนี่ย ได้รับแต่ป้ายนี่เจ็ดแสนนะ อืม เป็นเดือน อืม รัฐบาลจะให้เจ็ดแสนยัง ยังไม่เห็น อืม อยากให้รัฐบาลเยียวยา ให้เร็วๆ
คือก็ต้องบอกว่าความเป็นอยู่ตอนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมมันต้องผ่านไปแต่ละวันเนี่ยมันก็เกิดทั้งความกังวลใจทั้งค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นรอบด้านนะคะทีนี้อีกหนึ่งหมู่บ้านค่ะเป็นหมู่บ้านคำระหงก็อยู่ใกล้เคียงกันชาวบ้านเหมือนกันค่ะยังคงกังวลกับสถานการณ์แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังคงพบเห็นโดรนบินในพื้นที่เกือบทุกคืนนะคะแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะเตรียมตัวเหมือนกันค่ะก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเก็บข้าวเก็บของใส่ถุงค่ะคือทุกอย่างยังไม่ได้เอาไปวางไว้ในชั้นอยู่ในที่ที่เดิมก็คือเตรียมพร้อมที่จะอพยพไว้ตลอดเวลาถ้าเกิดสถานการณ์
ครับ ครับ คือภาพจะสะท้อนได้ชัดเจนเลยนะครับว่าคนในพื้นที่จริงเนี่ย คือเขายังผวาอยู่แล้วก็เขายังไม่มั่นใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะคือนอกจากความกังวลใจแล้วนะคะแน่นอนว่ารายรับก็ไม่มีรายจ่ายก็ยังมีอยู่เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะคะบางคนบอกค่าบ้านค่ารถบางคนเนี่ยต้องผ่อนแต่กุญแจค่ะรถก็ขับไม่ได้เพราะว่าก็ไม่รู้จะขับไปแล้วจะไปเจอกับระเบิดที่ซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่านะคะหรือแม้แต่กระทั่งค่าเทอมบุตรหลานเพราะว่าตอนนี้น้องๆเปิดเทอม
ครับ
ถ้าไม่มีรายรับจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมค่ะ แต่ที่แน่ๆถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีการช่วยค่าน้ำค่าไฟสองเดือนก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมแต่ตอนนี้ใกล้จะถึงสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วค่ะเดือนหน้าก็ยังไม่ได้มีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากจะให้เพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหมหรือว่าช่วยเหลือเพิ่มเติมมากกว่าการยกเว้นค่าน้ำค่าไฟได้หรือเปล่า
ครับ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ชาวบ้านอพยพกันออกพื้นที่ น้ำไฟเขาไม่ได้ใช้นะคะ คุณช่วยเหลือเขาตรงจุดหรือเปล่า ตรงนี้นี่แหละที่อยากจะถามรัฐบาลนะคะ แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือมาก เขาไม่ได้ทำมาหากิน เขาไม่ได้ทำงานที่แบบว่าจะ แต่ว่าการกินการใช้ของเขาอยู่เนี่ย มันต้องดำเนินต่อค่ะ รถเนี่ยค่ะ บางคนก็ต้องผ่อน ถูกไหมคะ ลูกก็ต้องส่งเรียนบางคนลูกต้องส่งเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แต่ว่ารายได้ของเขาหยุดชะงักอะสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือไปอะค่ะ ก็คือเยาวชนในพื้นที่เขาก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก เด็กในในโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็เรียนไม่ได้เต็มที่ เพราะว่าโรงเรียนก็ปิดไปยาว พอเปิดแล้วก็ต้อง เลิกเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรามองว่า ถ้าเราไม่ ช่วยเหลือไม่ดูแลกันระยะยาวเนี่ย จะมีใครอยากจะอยู่ขอบชายแดนค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอค่ะ อยากจะให้เห็นคุณค่าในเยาวชนกลุ่มนี้ เอาทุนการศึกษามาให้เขาก็ยังดีค่ะ
เท่าที่ฟังก็จะมีเรื่องของอย่างเช่นทุนการศึกษาถ้าเป็นไปได้นะครับเรื่องของน้ำไฟอาจจะอาจจะให้ในช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่บ้านของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องการมากที่สุดคือความมั่นใจ ในความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นความปลอดภัยในระยะยาวด้วยนะครับก็หวังว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยเร็วๆนี้นะครับ